ที่ผ่านมา นักประวัติศาสตร์ได้ค้นคว้าและสืบค้นหลักฐาน เพื่อพิสูจน์เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่เราได้สืบค้นประวัติศาสตร์เรือจมแก้วสมุทร ทำให้เราค้นพบความสำคัญ ของเรื่องราว ของเรือ ที่ไม่ได้มีแค่ตัวเรือ การค้นพบครั้งนี้ เป็นเพียงประวัติศาสตร์ของเรือจมหนึ่งลำจากเรือจมอีกเป็นร้อยลำ ที่จมในน่านน้ำของไทย เป็นไปได้ว่า ยังมีเรืออีกหลายลำ ที่รอการค้นพบ เพื่อศึกษาทางประวัติศาสตร์ และสามารถนำมาประกอบ กับประวัติศาสตร์เดิมที่มีอยู่แล้วให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันกับเรือแก้วสมุทรที่ทำให้เรารู้ถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยเชิงการเมือง การค้า และการอพยพคน และนี่คือประวัติศาสตร์ใต้ทะเลอีกชิ้นหนึ่งของประเทศไทย